สถานีรถไฟอภิวัฒน์นะฮะ หรือว่า สถานีรถไฟกลางบางซื่อนะฮะ ที่เขาย้ายมาจากหัวลำโพง ตอนนี้หัวลำโพงมันจะเป็นเฉพาะรถไฟชานเมือง ถ้าเป็นรถไฟต่างจังหวัดต้องต้องมาขึ้นที่นี่ทีเดียวนะฮะ ถือว่าได้มาตรฐานครับพี่น้อง ติดแอร์ทั้งอาคารนะฮะ ติดแอร์ทั้งอาคาร จนหนาวนะครับ หนาวเลยนะครับ อยู่นานๆหนาวเลยอะครับ เจ้าหน้าที่ก็มีนะ เจ้าหน้าที่ทำงานตลอด เจ้าหน้าที่เป็นพยาบาลเนาะ ติดแอร์จนหนาวครับ เสียอย่างเดียวนะฮะ ห้องน้ำเป็น ห้องน้ำไม่มีไม่มีสายชำระนะฮะ ห้องน้ำจะใช้เป็นกระดาษทิชชู่ ผมก็ไม่ชอบเท่าไหร่ ใช้เป็นกระดาษทิชชู่นะฮะ ห้องน้ำ ไม่มีไม่มีสายชำระ วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งนะฮะ ที่หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ เป็นวันแรงงาน ตอนนี้เวลา สิบหกนาฬิกา สิบแปดนาทีนะ ผมจะกลับอุบลนะ กลับบ้าน ก็รอ ได้ได้รถไฟ ได้ตั๋วสามทุ่มครับ อีสานพัฒนารถไฟนอน เนอะสามทุ่มนะพี่น้อง เขาก็มีไอ้นี่บริการ อ่า สิ่งที่ไม่สิ่งสิ่งที่สิ่งที่ควรมีแล้วก็ไม่มีก็คือ ที่ในในความคิดส่วนตัวผมนะ คือสัญญาณ Wi-Fi แล้วก็ สายชำระนี่แหละครับ นอกนั้นก็ถือว่าโอเค ตั้งแต่ผมเข้ามาตั้งแต่ประมาณเที่ยงเนี่ยจะเจอแต่พี่น้องชาวใต้นะฮะ คนใต้เยอะมากๆ โอเคครับผมแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ